ตัวนี้คือ ZTE TV Box เป็น Android TV นะครับ Android TV เวอร์ชัน11 ตัวนี้รองรับแอปสตรีมมิ่งยอดฮิตในไทยแล้วก็ต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็น Netflix YouTube Viu Prime Video Disney Plus HBO Go Apple TV iQIYI VTV Monomax Twitch และยังรองรับแอปทีวีจากค่ายสัญญาณ True ID และ AIS Play ตัวนี้รองรับ Google Service และได้ Google Certificate อย่างเป็นทางการด้วย เดี๋ยวขอเล่าเกี่ยวกับ ZTE แป๊บหนึ่ง ZTE ครองอันดับหนึ่งในตลาดกล่องรับสัญญาณ Android TV ทั่วโลก ด้วยมีส่วนแบ่งการตลาดสูงถึง 19%และมียอดจัดส่งต่อปีมากกว่า 20 ล้านเครื่อง ปัจจุบัน ZTE เป็นผู้ให้บริการกล่องรับสัญญาณหลักของ AIS ซึ่งให้บริการไปแล้วมากกว่า 1 ล้านชิ้น ต้นปี 67 ZTE เป็นผู้ให้บริการอุปกรณ์และโซลูชันโทรคมนาคมรายใหญ่อันดับ 4 ของโลก ZTE ให้บริการเครือข่ายอินเทอร์เน็ตมือถือ 4G 5G และอุปกรณ์ให้กับเครือข่าย AIS 2 ในประเทศไทยด้วย ZTE ยังมีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์มือถือให้กับแบรนด์ ZTE Nubia Red Magic แล้วยังมีเราเตอร์ Wi-Fi กล่อง Android TV ในส่วนของเรื่องรางวัลในปี 2022 ZTE TV Box ได้รับรางวัล Red Dot Award ที่เยอรมัน ในปี 2023 ZTE TV Box ได้เข้าชิงรางวัล Idea Award ด้วย สเปคอย่างอื่นค่อยว่ากัน เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกล่องกันก่อนนะครับ อันนี้รูปร่างหน้าตาตัวกล่องนะดูให้ครบก่อนนะ ZTE Android TV Hey Google นี่มีผู้ช่วยเสียงด้วยนะครับ ตัวนี้รองรับ 4K UHD SDR ใช้ชิป Quad Core CPU 4 แกน รีโมทด้วยเสียง แล้วก็รองรับ Dual Band Wi-Fi 2.4 GHz และ 5 GHz เปิดดูข้างในเลยนะ ต้องบอกว่าผมเอาเครื่องนี้ไปใช้งานมาสักพักหนึ่งแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็น Quick Start Guide นะครับ ก็จะมีรายละเอียดต่างๆ อันนี้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง แล้วก็จะมีตัว ZTE TV Box โอ้โห ดูทุกคน เล็กมาก นี่เล็กกว่าคอมจิ๋วอีกนะเอาวางไว้ก่อน มีอะไรบ้าง โอ้โห นี่ มีรีโมท ต้องบอกว่าเขาแถมถ่านมาให้ด้วยนะ ถ่านขนาด 3A เขาแถมมาให้เรา 2 ก้อน ระยะยาว แนะนำให้หาถ่านมาเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ไม่ต้องใช้ถ่านอัลคาไลน์นะ ใช้ถ่านสีดำก็พอนะครับ อันนี้รีโมท ในส่วนของรีโมททำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็จะมีอะแดปเตอร์ตัวนี้จ่ายไฟอยู่ที่ 12 โวลต์นะ นี่นะครับ 12 โวลต์ 1 แอมป์หรือว่า 12 วัตต์ อันนี้คืออะแดปเตอร์ ตัวนี้ก็จะเป็นสาย AV เหมาะสำหรับทีวีรุ่นเก่านะ ขอแค่ทีวีมีช่อง AV เหลืองขาวแดงแบบนี้ ก็สามารถใช้งานตัวนี้ได้ สาย HDMI เอาไว้ต่อกับทีวีรุ่นใหม่หรือว่าต่อกับจอมอนิเตอร์ของคอม อันนี้ก็สามารถใช้งานได้ แล้วก็จะมีสายแลนมาให้เราอีก1เส้น สำหรับอุปกรณ์ในกล่องก็จะมีอยู่ตามนี้ นี่ กว้างคูณยาว 10.8 เซน แล้วก็ความหนาประมาณ 2 เซนโอ้โห เรียกว่าบางดีกว่า 2 เซนเองทุกคน มาดูพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆนะ นี่ จะมีช่อง RJ45 หรือว่าช่องสายแลนตัวนี้ 10/100 มีช่อง HDMI นี่มีช่อง AV นะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็จะมีช่องเสียบสาย AV 3 ช่อง เดี๋ยวนี้ เสียบแบบนี้แล้วนะทุกคน เสียบช่องเดียวแบบนี้เลยนะ แล้วอีกด้านไปเสียบกับทีวีรุ่นเก่านะ หรือว่าทีวีที่มีช่อง AV แล้วก็พอร์ตอะแดปเตอร์ มาที่อีกด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะมี USB 2.0 ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อเมาส์คีย์บอร์ดจอย controller อันนี้สามารถเชื่อมต่อได้ แล้วก็ดูที่ด้านหลังนะครับ รุ่นนี้ได้รับการรับรองจากกสทช แล้ว ในส่วนของเรื่องราคา 1,990 บาท ราคาดีเลยนะทุกคน ถ้าเป็นช่วงเทศกาลราคาก็จะอยู่ที่ 1,790 บาท อันนี้ยังไม่รวมคูปองส่วนลดของแพลตฟอร์มนะ เดี๋ยวเรามาดูที่รีโมททีวีกันแป๊บหนึ่งนะครับ เขาจะมีปุ่มปิดเปิดเครื่อง ปุ่ม Input ปุ่ม Favorite เอาไว้ Add Playlist ปุ่มผู้ช่วยเสียง Google Assistant ปุ่มตั้งค่า ปุ่มย้อนกลับ ปุ่ม Home TV Guide แล้วก็ขาวๆตรงนี้เป็น Navigator นะครับ บนล่างซ้ายขวาตรงกลางปุ่มตกลงหรือว่าปุ่มโอเค มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง ปุ่ม Mute ปุ่ม Channel แล้วก็จะมีปุ่มคีย์ลัด YouTube Netflix Prime Video Google Play จากที่ผมใช้งานมาจริงๆ เราไม่ต้องใช้คีย์บอร์ดก็ได้นะ การใช้งานนี่ไม่ได้ยากนะครับ แล้วก็ไม่ได้วุ่นวายจนเกินไป แต่ถามว่าสามารถใช้งานคีย์บอร์ดได้ไหม นี่ตัวประจำสามารถใช้งานได้นะทุกคน เดี๋ยวผมเชื่อมต่อให้ดู แล้วก็ไม่ใช่แค่คีย์บอร์ดนะ เมาส์ก็สามารถใช้งานได้ ยังไม่พอ สามารถต่อลำโพงบลูทูธได้ด้วย เพื่อการเพิ่มอรรถรสในการดูหนังฟังเพลง โอ้โห หาลำโพงมาต่อแยกได้ อันนี้ยังมีอีกนะ สามารถต่อจอย controller ได้ เพราะว่าใน Android TV เนี่ย เขาจะมีเกมง่ายๆ ให้เราเล่นคลายเครียดด้วย เอาไว้ให้เด็กๆเล่นแบบนี้ก็ได้นะ มาดูที่ผมติดตั้งนะครับ ก็จะมีแค่ 2 สายเองนะ ก็จะมีสายอะแดปเตอร์แล้วก็สาย HDMI ในส่วนของเรื่องเสียงเนี่ยผมจะบอกว่าถ้าเราใช้สาย HDMI กับ Smart TV เสียงจะออกที่ทีวีนะครับ แต่อันนี้ผมต่อกับจอคอม เดี๋ยวผมจะใช้ลำโพงตัวนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของสเปคของรุ่นนี้นะ ตัวนี้ใช้ CPU 4 แกน ARM AV1 Cortex A35 GPU ARM G31 MP2 RAM 2 GB ROM 8 GB ตัวนี้รองรับการใช้งาน Google Chromecast ด้วย เรียกว่ามี Built-in มาเลยนะ รองรับระบบเสียง Dolby Audio แล้วตัวบลูทูธเนี่ยเป็นเวอร์ชัน5.0 เริ่มต้นมาเนี่ย เปิดเครื่องมาเราเซตค่าอะไรนี่กดเซตไปเลยนะ ไม่ยากนะครับ แล้วดูแอป นี่ดูนะ อันนี้คือแอปที่ผมโหลดมานะ Netflix Prime Video Google Play YouTube Music อะไรประมาณนี้ดูนะ TikTok ก็มีนะทุกคน True ID TV Viu VTV เดี๋ยวผมจะทดสอบโหลดแอปให้ดู เดี๋ยวผมจะโหลด AIS Play ดูนะ แล้วก็ติดตั้ง ก็โหลดเหมือน Android ปกติทั่วไปเลยนะครับ การติดตั้งเหมือนกันทุกอย่าง เปลี่ยนแค่เราใช้งานจากมือถือเป็น Android TV เท่านั้นเอง เสร็จแล้ว เดี๋ยวลองมาดูนะครับ มาแล้วนะ AIS Play มาที่ Home แล้วก็ผมจะเพิ่ม ดึงออกมา เห็นไหมมาละ นี่ มาทดสอบเลย AIS Play ลองเข้าแบบ Guest ดูก่อนนะครับ TV ช่อง Workpoint 2 for you นี่เห็นนะ ก็สามารถเอามาดูทีวีได้อ่ะ นี่ลองให้ดูก่อนนะอันนี้แอปทีวีเผื่อใครอยากเอามาดูทีวีนะทุกคน ก็สามารถใช้งาน 2 แอปนี้ได้ รายการของ True นี่เยอะเลยนะ ของ True เขาจะมีให้ Sign in ด้วยนะ เขาจะมีให้เราเชื่อมต่อบัญชีของ True Vision อันนี้ถ้าใครมีก็ใส่ไป อย่างดูทีวีนะ ผมดูลองช่อง 3 ดูอ่ะ เห็นไหมอันนี้ทีวีนะครับ นี่ สะดวกไหมมาที่ Netflix สำหรับ Netflix สามารถดูได้สูงสุดตามนี้เลยนะ SD อันนี้คือความละเอียด 1080p นะทุกคน ระบบเสียงเสริมมิติ อันนี้รองรับหมดเลยนะครับ ถ้าเราใช้งานกับ Smart TV ก็จะได้ระบบเสียง 5.1 มาด้วย อันนี้ขึ้นอยู่กับจอด้วยนะ ลองเข้าหนังให้ดูนะ The Monkey King พญาวานอน นี่มีระบบเสียงเสริมด้วย เดี๋ยวผมเปิดเสียงดู นี่เร่งเสียงนะ เห็นนะเร่ง
แล้วสำหรับจานเนื้อละพะยะค่ะจะใส่กะหล่ำหรือเสียบไม้ดี เสียบไม้นะพะยะค่ะ
โห เป็นไง ดูนี้สะใจไหมภาพนี้คมกริบทุกคน เดี๋ยวลองปิดเสียงดูนะ ผมมิวเสียงนะครับกดเพย์ นี่ดูภาพไปก่อนนะทุกคน เป็นยังไงบ้าง ต้องบอกว่าอยู่ที่ความละเอียดของจอด้วยนะครับ เปิดเสียงนะครับ
เนื้อนี่มัน อร่อยยิ่งนัก
กินเยอะๆนะ ตัวข้าที่จริงก็ไม่ได้อยากจะส่งเจ้าไปที่นั่นหรอก แต่ที่ที่ยอมรับคน
เอามาดูหนังเนี่ยเรียกว่าไหลลื่นไหลลื่นกันแบบสบายเลยนะ แล้วก็ในส่วนของ Play Store นี่ ดูนะครับ ก็ยังมีอีกหลายแอปที่เราสามารถโหลดได้ แล้วก็จะมีแอปเกมให้เราเล่นแบบคลายเครียด หรือว่าให้เด็กๆเล่นก็มีนะครับ มาดู YouTube กันบ้าง เดี๋ยวผมลองกดค้นหาดู ช่อง Green Apple Online ว้าวเป็นไง อันนี้ช่องคุณภาพนะทุกคน <laughs> นี่ใครยังไม่กดติดตามนี่สามารถกดได้เลยนะ ผมถึงบอกว่าเรายังไม่จำเป็นต้องใช้งานคีย์บอร์ดก็ได้นะ เพราะว่าสามารถสั่งการด้วยเสียงได้อะทุกคน ดีไหมเรียกว่าสะดวกสบายนะครับ แล้วดูนะ ผู้ช่วยเสียง เปิด TikTok นี่ TikTok มาแล้วทุกคน ตอนนี้ผมปิดเสียงอยู่นะ YouTube
กำลังเปิดยูทูบ
โอ้โห สะดวกสบายไหมมาดูไฟล์ความละเอียด 4K กันบ้างทุกคน อันนี้คือความละเอียดแบบ 4K ทดสอบดูกัน ดูนะ โอ้โห เป็นยังไงบ้าง นี่ความละเอียด 4K เลยนะ คลิปนี้ผมก็เปิดที่ความละเอียด 2160p 60 frame rate หรือว่าความละเอียดแบบ 4K โอ้ เรียกว่าสบายเลยนะ เอามาดูหนังฟังเพลงนี่ตอบโจทย์ โอ้โห แล้วก็พกพาง่ายด้วย ตัวนี้เรียกว่าพกพากันแบบสบายๆเลยนะ คุณลง account อะไรไว้ในนี้ให้เรียบร้อยนะ ไปบ้านเพื่อนยกตัวนี้เสียบปลั๊กเสียบสายดูได้ สะดวกสบายไหมราคาจับต้องได้น่าคบหามาก อันนี้ก็คือในส่วนของ YouTube นะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมทดสอบเล่นเกมให้ดูบ้าง เขาจะมีเกมง่ายๆให้เราเล่นด้วยนะทุกคน อันนี้แล้วแต่จะโหลด แล้วผมจะบอกว่าเกมส่วนใหญ่เน้นใช้งานกับรีโมทนะครับ ก็เล่นง่าย สามารถให้เด็กๆเอามาเล่นได้ ยิ่งถ้าเอาไปเล่นกับสมาร์ททีวีบอกได้เลยว่าโหจอใหญ่สะใจทุกคน แล้วก็เสียงกระหึ่มด้วย นี่ โอ้โห เรียกว่ามันอะตอนเนี้ย ที่2นะครับ เอาของ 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 รีบใช้บาเรียทำไมเนี่ย ไม่โดนอ่ะ เอาที่1แล้วเหรอ ไปที่1ตอนไหนเนี่ย โอ้แจ่มเลย เส้นชัยแล้ว เส้นชัยแล้ว ใกล้เส้นชัยแล้ว เฮ้ย โห คุณพระ นิดเดียวเองอ่ะ ได้ที่2เลย ดูดิ เสี้ยววิ นี่ ง่ายๆ เดี๋ยวผมทดสอบให้ดูอีกอันหนึ่งทุกคน ทดสอบใช้งานกับเมาส์ให้ดูนะ เสียบแล้วนะ เดี๋ยวเราจะใช้เมาส์เล่น Hungry Shark นะครับ นี่เป็นไงบ้าง โอ้โห เล่นคลายเครียดอะทุกคน เด็กๆเห็นนี่ชอบเลยนะ แล้วอย่างที่ผมบอกอ่ะถ้าเราเล่นกับทีวีจอใหญ่ๆนะโอ้โหอันนี้สะใจ นี่ ต้องบอกว่าอย่างสมาร์ททีวีของผมติดตั้งแบบนี้ไม่ได้นะ จะลงได้แค่ไม่กี่แอปนะครับพอเรามี Android TV แบบนี้สะดวกสบายขึ้นเยอะเลยทุกคน แหมแล้วตอนเล่นนี่เปิด sound นะโอ้โหเรียกว่าสะใจ แต่ตอนรีวิวเนี่ยเปิด sound ไม่ได้นะทุกคน <laughs> ลิขสิทธิ์ทั้งนั้น ลองใช้รีโมทให้ดูนี่รีโมทก็ได้เห็นไหมแล้วแต่จะชอบแล้วแต่ถนัดนะเพราะว่าถ้าเราไม่มีเมาส์ไม่มีคีย์บอร์ดก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับ ก็เรียกว่าถ้าเรามีเมาส์กับคีย์บอร์ดเนี่ยเพิ่มความสะดวกสบายมาอีกนิดนึง มาลองเปิดใช้งานคีย์บอร์ดดู นี่คีย์บอร์ดอย่างผมเข้า YouTube แล้วก็จะพิมพ์ค้นหานะ นี่เราสามารถพิมพ์จากตรงนี้ได้เลยนะครับ เห็นไหมถ้าเรามีคีย์บอร์ดก็สามารถใช้งานได้ แล้วแต่เราจะใช้งานนะครับอย่างที่ผมบอกถ้าเราพูดอ่ะมันเร็วกว่านี้นะทุกคน เปิด AIS Play
ผลการค้นหาสำหรับ AIS Play
นี่เห็นไหม เร็วไหม ลองดูอันอื่นบ้างนะครับ ดูนะ พยากรณ์อากาศวันนี้
คืนนี้ที่ตำบลนาจอมเทียนจะมีอุณหภูมิ 31 องศาและมีเมฆมากเป็นส่วนใหญ่นะ
โอ้โหเป็นงานดีไหมดูสะดวกสบายไหมทุกคนเดี๋ยวผมจะทดสอบแคปหน้าจอขึ้นจอคอมหรือว่าจอทีวีดูบ้างแล้วก็เลือกตรงนี้ Z-Box ตอนนี้มาแล้วนะทุกคนลองเลื่อนดูนะ เป็นไงบ้างโหเล่นเกมให้ดูเลยดีกว่า <laughs> นี่
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ดูนะครับภาพจะเหลื่อมกันนิดนึง
รวมตัวโจมตี Dark Slayer
โอ้โหเป็นไงน่ะ
Have defeated enemy.
<laughs>
Onslaught.
เกือบไม่รอด
Nice assisting.
Legendary. Double kill.
ดีมาก
คำตอบของข้อสงสัยทั้งปวง
Triple kill.
ล้วนอยู่เบื้องหน้าเจ้าทั้งสิ้น
Nice assist.
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. Ace. Your team has destroyed a tower.
สวย
Your team has destroyed a tower.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Shut down. Double kill.
จากที่เล่นมาต้องบอกว่าเวลาที่เรา cast หน้าจอแบบนี้นะ ก็จะมี lag บ้างนะครับ แต่ถ้าเราเล่นโซเชียลอะไรแบบนี้ไม่ lag นะ อ่ะ เดี๋ยวผมทดสอบให้ดูเห็นไหม มันก็จะเหลื่อมกันอยู่นิดนึงทุกคน การใช้งานก็สบายๆเลยนะ สามารถ cast หน้าจอได้ สำหรับราคาของรุ่นนี้จะอยู่ที่ 1,990 บาท ถ้าเป็นช่วงโปรโมชั่นอย่างเทศกาล Payday วันที่ 25 ถึงสิ้นเดือน หรือว่าเทศกาลวันคู่วันที่ 7 เดือน 7 8 เดือน 8 อะไรประมาณนี้นะ เขาจะมีราคาพิเศษอยู่ที่ 1,790 บาท เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะโพสต์ลิงก์ปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์แรก สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ ตัวนี้น่าใช้มาก